ดีครับวันนี้มาติดตามตลาดควาย เมืองเลยนะครับเนาะ ราคาเท่าไหร่ ได้ไปไหนเนาะห้อยเอ้ย
อันนี้เจ้าของมันครับ
พี่ เท่าไหร่เด่น ไปร้านไปไหน
7ครับ
ฮะ
7
แม่ลูกวะเฮ้ยตัวเดียวนี่
แม่นครับ
17 170,000เนาะ
แม่นครับ
170,000ท้องไปเนาะนี่ บ่ทันท้องเนาะ
ท้องว่าง
ท้องว่าง ท้องว่าง สูงประมาณ103บวกเนาะ แม่นปะ สูง103 135ท้องว่างเด้อตัวใหญ่ดี โอ้เอามาตัวเนาะมันนี่ห้อย
เจมาเข้าโตครับ
เก้าตัวนี่มันปะอยู่ก้นรถแม่นเบิดนี่ โอ้นี่เก้าตัว ตัวนั้นหลายไปไหนตัวต่อไป
แม่เป็นแม่ลูกครับเนี่ย
โอ้แม่ลูกนี่เนาะอ๋ออันนี้ชุดนี้เด้อ170,000นี่ นี่แม่ลูกชุดนี้ นี่ลูกมันนะนี่ลูกมัน นี่ลูกมัน นี่170,000อันนี้กับแม่ลูกคือกันนั่นไหม
ว่าครับแม่เดียว
อันแม่เดียวเท่าไหร่
ยังไม่ได้ถามแต่ว่ามีลูกบ่มี
ฮะ 27,000อันนี้27,000พี่น้อง27,000ได้นี่
ผมมัน6-7 เดือนแล้ว
27,000
ประมาณ
27,000อันนี้ดีควายแล้วหลายเอาลำร่องสมีกันเนาะ เอาไอ้
ยังครับ
อันนี้เท่าไหร่แม่นี่
แม่ลูกก็45
แม่ลูก45ลูกอยู่หันเนาะ45อ่ะ นี่ละเนี่ยเอาทั้งนี้ละเนาะเอาจังมีหยังกับจังเขาถามเนาะ
ครับ
ห้อยขึ้นมาแล้วใส่เนาะ
ตาพ่อหมาครับ
นั่นละเอา กันขอเบอร์โทรแน่
086
086
066
066 191
ครับผม
เอา โทรเช็คตัวถามเนาะไหว้แล้วหลายเด้มันสิเร็วขึ้นเนาะฝนก็สิตกเนาะพอเนาะ
ครับผม
ขันน้ำมันยั่งกับบ้านไปมันยั่งกะโทรเช็คตัวถามเนาะ
ครับผม
เพราะว่างวดเดินทางเนาะมันก็สิหมานเด้
ครับ
หามันได้หามันหาไม่อีกกับว่ากันไปเนาะพอเนาะ
ครับ
เอานี่ละหอยเด้อเอาฝนก็สิตกเนาะ ว่า
ตกเพราะฝนบ่
แม่นมันก็เป็นตกแล้วล่ะมันก็ตกจังซี่แล้วกันตกแห้งก็ตกไฟตกมันเนาะ อีพอมาซื้อมาขาย
มาซื้อ
ได้ไป มักแบบใด
กำลังหาอยู่
ที่มี
สนใจตัวนี้อยู่
เฮ้ย
บ่ให้
ตัวไหนตัวไหน
นี่ ตัวใกล้ๆเนี่ยจังหน่อยนี่
เนี่ย
ใกล้เลย
นี่เอาเจ้าสิจำไม่หลายนี่เพิ่นสนใจอยู่ขายเพิ่นได้แล้วตัว
คนไหนผมรู้
ที่โอ้
ไหนผมก็ไล่มึงนี่
โอ้
เราอยากขาย
ไปเงี้ยวกับไปเงี้ยวอันผมว่าอำนาจ
แล้วเมียเต่งไว้หลายโหด
ที่โอ้เป็นเรื่อง
หลายโหด
เพราะว่าวัติว่าผมซื้อ80,000กว่าตั้งแต่มันน้อยๆ
อืม
ก็เพราะว่าผมเป็นคนมาคุ้ยงามหน้าตาตรงจริง ผมอ่านอนาคต
นี่แหละมันก็
ตัวนี้วะตัวนี้วะ
แม่นครับ
ใส่ขางรถได้จับมายืนมันไกล
เออ
นี่พออยากได้เท่าไหร่อยากได้ของเพิ่นเท่าไหร่นี่อยากได้ของเพิ่นหลายไปเลยบัดนี้
โอ้ยไปเพิ่นบางแปดนี่แหละ
โอ้ย
ให้แสนหนึ่งผมยังมันไม่ขายอยู่
โอ้ บัดนี้บ่ท่านลงตัวกันตัวไกลห่างกันหลายปานใด
น้องผม
แต่บ่หลายก็ได้แล้ว
20,000
ใกล้แล้วใกล้แล้วเอาอดเอาอดเอาอดเอาให้เพิ่นขายกันก่อนหน่อยนี่ ผมบ่ค่อยอันขายเพิ่นเอาหาเพิ่นได้ขายก็ดีต่อมืออีกเอาเพิ่นเว้ากันอยู่นี่
บ้านยังครับ
ขายควายเนาะ หลายไปไหนเนาะพ่อนี่ หลายไปไอ้นี่ เปิด
45,000ครับ
45,000ทองไปเนาะ
ผสมนั่นล่ะ
อ๋อผสมเมื่อเอามาคือเอามาคือกันเนาะเอามาคือกันเนาะ กันมากันว่าอยากให้เราตรวจท้องกันจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะการรับสอกรับส่งกันจังโทรเช็คถามเนาะ เพราะว่ามันการซื้อการขายผมก็ที่ท้ายละเอียดกับว่าได้เพราะว่ามันก็เป็นมันคร่าวๆเนาะ ว่ากล้วยพอลุงเพิ่นเอามา เขาก็อยากขายราคาก็ยังที่ว่านั่นล่ะ ก็มึงไป ได้ขายเนาะ อันนี้ล่ะเอาขอเบอร์โทรแน่
ครับ 0933
0933
20
20
8119
8119
ครับ
โทรเช็คก็ถามเด้อห้อยมาใส่เนาะ
ไอ้อุบลครับ
อ๋อห้อยมาตะอุบลเนาะแต่มันได้ขายกับบ้ากันไปเนาะเนื้องัวเดินทางควายเดินทางเนาะ
ครับผม
ว่ากันได้ขายกันมันก็หาไม่กับว่ากันไปเนาะแบบนี้แบบหยังกับว่ากันไปโทรเช็ครถเพราะว่ามันก็สีท้ายละเอียดก็ไม่ได้เฮ้ยพอนี่ป่ะ
งามครับ
ขายไปไหนนี่
ที่ไม่นาน
อ๋อ4,500โอ้ตัวงามหนาแล้วก็งามเด้
ตาดี
ควายสมบูรณ์หน้าตาดี หน้าตาดี ตัวเมียต่อร่องได้อีกต่างหาก เอามาสองกันเนาะพอ ไอ้นี่นะอันนี้หลายไปไหนนี่
ตัวนี้จะไปตาเพิ่น
อ๋อนี่จับไปตาเทินของที่พอตัวเดียวนี่เนาะ นี่อันนี้ของเราตัวเดียว โอ้ผิวสูงดีหนังดีสีแก่งามอยู่ สีงามอยู่ อ๋อขอเบอร์โทรเนี่ย
08
08
62
62
5859
5859
87
เอาโทรเช็คก็ถามเด้อ ห่วยพอเนาะหามันได้ก็ว่ากันไป หามันยั่งก็ เฮ้ย หน้าตาเราก็ดีเด้ หน้าตาเรางามเด้ผลโอ้ทรงมันงามอ่ะเนาะ ทรงมันงามอยู่เด้ผล หน้าตาเราก็ดีเด้หน้าหัวนี่ก็งาม ควายสาวเนาะพ่อ ควายสาว โทรเช็คก็ถามเบอร์แล้วเนาะ ขายมันได้ขายมันมาเด้อพอเอ้ย งงควายเนาะ ไอ้พอเอามานี่วะ ขายไปได้กล้วยหน่อยนี่
กล้วยหน่อย43คู่นี่
43ตัวละสอง10กว่าร้อย15
21500เบ็ดไปซื้อ
20,000 1500เอ้า โอ้นี่เพื่อสาวทั้งสองนี่เนาะ
ก็เจ็ด
ตัวนี้แม่บ่ ตัวผู้ทั้งสองอ๋อตัวผู้นี่อีพอผู้ใดอยากได้พอพันเขาไปเลี้ยงเนาะพอเนาะ อ๋อนี่แหละเอามาสองเนาะพอ เอามาหลายเราขายเลย
ขายไปน้ำ
เหลือเท่านี้เอา ขอเบอร์โทรเนี่ยพอ
หมอโทรบ่มีอะไรข่อยบ่มี
เอาว่าไงขันมากเราเฮ็ดก็อยู่แถวนี้เนาะพอเนาะ
คนจะรอนี่ละ
อยู่แถวนี้อีพอก็ต้องเป็นหนาผู้พี่ละมาโหลดเราซื้อง่ายขายของเนาะพอเนาะ ซื้อง่ายขายของ นี่กับแม่หนึ่งโอ้ ฮะ ยังก่อน เต้ เท่าไรก่อนแล้วว่าเท่าไร 30,000 20,000 10,000
37,000มันยาวหน่อย
โอ้ชุดนี้ อันนี้37,000นี่ ลูกกับตัว โอ้ลูกตัวเมียตัวแม่เด่นแม่กับท้องแล้วเอากัน 30,000ก็ได้สามตัวตัวละหมื่นตัวขันมันออกมา <laughs> เลี้ยงบ่โดนนี่แหละนี่เนาะ เลี้ยงบ่โดนควายนี่เลี้ยงบ่โดนดิ นี่แหละสาม
ได้ลูกตัวเดียว
นี่ตัวสองในท้อง นั่นตัวสองในท้องมานะ นี่30,000กว่า 37,000แล้วพอเนาะสิได้ขายเลยนี่พุ่นบอกเขาเจ็บมือแล้วพุ่นหมานมันวะ
ผมเอามาขาย
อ๋อมาขายน้ำมันนี่ผู้ใดสนใจกับมากะลิงนี่ก็
ละ300
ละ300โอ้ดังดีอ่ะ
ไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่งอีกต่างหากโอ้ย โอ้มันดังดีตัวเนาะโอ้นี่เด้ออันละจักบาทก่อน
อันละ300
อันละ300เนาะนี่เพิ่นมาขายนี่พร้อมเด้อนี่
เฮ็ดจากมือเลย
เฮ็ดจากมือเอาขอเบอร์โทรเนี่ย
089
089
0515
0515
616
616
ครับผมห้อยเล่เกษตรวิสัย
ห้อยเล่เกษตรวิสัยบ้านใดเนาะเกษตรนี่
บ้านโพ้นง่อยครับ
อ๋อบ้านโพ้นง่อย
สูงแก่โอ้ยง่อยโพ้นเลยเลยนี่
บ้านโพ้นง่อย โอ้ยน้ำบ่พอบ้านเจ้าเขียดอกพวกนี้แต่บ้านโพ้นง่อย
โพ้นง่อย
บ้านโพ้นง่อยกันผู้ใดสนใจมาก็ขอนี่กับคุณเด้อบ้านโพ้นง่อยนี่ละเบอร์โทรนี่ละนี่มันงามดีของเรานี่นี่โทษอยากได้โอ้ยอยากได้อันนี้เด้อท่าน
ส่งถึงที่เลย
ส่งเคอรี่เขาส่งเคอรี่ได้เนาะนี่ส่งเคอรี่อันเด็กจะ300นี่ไม่ยุ่งย่างดีนี่
ไม่ยุ่งครับเดี๋ยวนี้เขาเปิดตา
บ่มันหน่อยๆเขาเป็นหยังดอกตรงนี้นึงไม่เศษไม่เหลือเขาเนาะ
ไม่เศษไม่เหลือ
ไม่เศษไม่เหลือไม่เก่าไม่แก่ไม่ตะพุ่นน่ะไม่แข้งหัวสมัยได้พุ่นเนาะนี่เบอร์โทร ไม่ห่างมันว่าเป็นไม่ที่คือเขาว่าเนาะอ๋อนั่นล่ะโทษทีเขาถามดูเนาะ
บ่ได้ไปแปรรูป
อ๋อขอเบอร์โทรเจ้าเลยเนาะ
ครับผม
เอานี่เด้หลายมันเด้โอ้หนาไหม อันนี้หลายไปนี่
อันนี้
ไอ้
55,000
55,000โอ้สีดำคักเลย55,000เอาบ่ได้ยังอ้อมโตเด้อพี่น้องว่ามันจื้นโพด เอาไทยหนางามนี่ล่ะ ควายมาแต่ใส่เนาะพ่อลุง
มาเจ็ดตัว
อ๋อมาจากตัว
เดียวกันเหรอบ้านนี้ละ
บ้านเดียวกัน
เดียวกันครับบ้านนี้
เบอร์โทรเดียวกันครับพ่อใหญ่ขายหมกกะฮี่ละเอา
ใจสูงๆอยู่
เอาโทรเช็คมาเด้อควายเอาควายหลายอยู่น้องแต่ว่ามันหนังไทยบ่ได้คักปานใด แต่ว่าก็สิพยายามอยู่เนาะเพราะมันจืดมันเป็นจังซี่แหละสภาพมันก็ได้ เอาตัวเนาะพ่อลุงนี่ว่ะ
ซื้อเพิ่นครับ
อ๋อซื้อเพิ่นเรียบร้อยแล้วมั้งนี่
การที่ขายเขาแหละครับ
นั่น เอาเจ้าจับเสียงก็เอาต้นเราเอาดีละ
กล้วยผม
กล้วยเพิ่นผมฝากผมถือ
ผมฝากเพิ่นเมื่อ
ฝากผมเนี่ย
ท้องเป็นท้องนิดหน่อย
ท้องครับท้องเป็นลวกมากกัน
ท้องแล้วนี่ หลายมันไหนก่อน
เปิด40,000ครับ
40,000นี่40,000เด้อนี่
นี่ซื้อน้ำพญาเนี่ยแหละ
ซื้ออยู่นี่ล่ะนี่แต่ว่าก็สิขายคือเก่า
เสีย
ประกันม่านพร้อม
ประกันม่านพร้อมม่านใน5 เดือนตัวท้องเนาะ
ครับตัวท้อง
อันนี้หลายปานนี้แม่น้อยๆนี่
97ครับ
อันนี้27เนาะแม่นตั้งหากเนาะอันนี้27นี่ล่ะ27มันไทยอันอ้อมบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาสำนีพ่อขายขอเบอร์โทรเนี่ย
088
088
537
537
6659
6659โทรเช็คก็ถามเลยเด้อห้อยมาใส่เนาะ
มาจะพ่อใช่ครับ
อ๋อพ่อใช่ร้อยเอ็ดปุ่นน่ะอ๋อโทรเช็คถามแล้วควายเราก็หลายอยู่เด้มันยั่งก็ว่ากันไปบ่ยั่งก็โทรเช็คก็ถามเนาะแนวควายเดินทางเนาะไอ้เนาะ ควายเดินทางมันก็ต้องได้ขายให้เพิ่นเนาะ ฝนก็ตกเลยเด้พี่น้องรถก็เริ่มออกแล้วควายมันก็สิเหลือหน่อยเนาะ ขายไปเนาะควาย
โอ้ยบ่หลายดอกเอา
เด้
35,000
โอ้ 35,000งวดนี่ 35,000พี่น้อง งัวแม่น้อยกำลังงามๆเนาะงัวสาวเนาะ โอ้ 35,000งาม นี่ละหนามันเนาะ นี่นะเอามึงพ่อข่าวนี่เนาะ งัวสาวน้อยเนาะพ่อเนาะ เอาขอเบอร์โทรหน่อยพ่อ นี่ละควายเรานี่ก็ถึงก็มีพี่น้องเบอร์โทรกันนี่ละ09 093 0354 526โทรเช็คก็ถามของอีพอเด้อควายของอีพอนะเอาพี่น้อง การซื้อขายควายเนาะ นี่เป็นเนาะ ควายอยู่ตรงนี้ก็แม่ลูกเด้พี่น้อง ผู้ใดสนใจควายแม่ลูกอะที่คอมเมนต์มากันนี่แหละเด้อแม่ลูกก็หลายอยู่หลายไปเลยเนาะแม่ลูกนี่ หาเนาะ ผู้เป็นคอมเมนต์มานี่แหละแม่ลูก ลูกตัวผู้เด้อนี่ อันได้ลูกจักตัวแล้วเนาะ
ลูกตัวแรก
อ๋อตัวแรกตัวที่สองขันเป็นผสมคือในท้องเนาะ
มันแล้ว
ผสมไปนี่
ผมแล้ว
เอากันราคา50,000เท่ากัน
55,000
55,000กันไม่เอาก็ได้3ตัวนี่เพออยู่ในท้องแล้วผสมแล้วกันอยากได้ก็คือโทรมาเช็คนะถามเนาะตรวจท้องตัวยังก็ว่ากันไปเนาะไอ้เนาะ อัน นี่ก็โทรเช็คก็ถามเนาะควายเล่าเนาะนี่ตัวผู้เนาะนี่อันนี้เป็นตัวผู้เด้ ส่วนว่าควายมันสิออกซะนี่มันผสมหลด มันอันเร็วเนาะควายเนาะ เอาควายมาใส่เนาะนี่
มาตะพนทองครับ
มาแต่พ้นท้องเนาะเอามาหลายบ่มือเดียวซ้ำนี่ขายได้ขายแน่ไป
นี่เหรียญนี่ละ
เอาเดี๋ยวนี้ขายไปแน่ได้เนาะ
นี่
เพิ่นจะได้ขายกันอยู่เด้อพี่น้อง
ไปตรวจห้องพุ่น
เพิ่นจะได้ขาย
ตรวจห้องนี่37 ท่านเพิ่นสิซื้อ37
กำลังสิเจรจากันอยู่ว่าสิขอเบอร์โทรคือสิว่าท่านได้ของ่ายดอกพี่น้อง
ได้แล้วแล้ว แม่นอยู่ ไปถ่ายอยู่บ่อุ่น หามันอุ่น ที่หา เป็นเท่าไหร่ มันหาติดแม่มันหลาย
เราจะได้ขายกันอยู่พี่น้อง เอาขอเบอร์โทรเนี่ย
098
098
215
215
7562
7562ฮะโทรเช็คโทรถามมาเด้องงควายเล่าเนี่ย
เอา4,500ไปทัน
แม่ป้าหลายเป็นไหนนี่
ค่ะ เปิดอยู่ที่39ค่ะ
ตัวนี้เนาะ
จ้าตัวน้อย
อันนี้39โอ้งควายมาถึง40,000งวดควายตัวนั้นเด็แม่นี่เด็
แม่นี่เปิดไว้อยู่ที่55,000ค่ะ
55,000เนาะ
ค่ะ
55,000 39 55,000
ค่ะ
อันนี้ก็แม่เมื่อสาวน้อยเนาะ
สาวน้อยค่ะ
เมื่อสาวน้อย นี่แหละข้างหน้าเราก็งามอยู่เด้ แข้งขาเราก็ดี เครื่องเราก็งาม นี่ละนี่ละ เอาขอเบอร์โทรแน่แม่
จ้ะ
เบอร์โทร
เบอร์โทร096ค่ะ
096
828
828
1730
1730โทรเช็คโทรถามได้เด้อหอยเจ็ดมาแต่ใส่นอควาย
ห้อยเจน ค่ะ
ควายมาแต่ใส่นอ
ควายมัดตะโพนทองค่ะ
อ๋อพ้นท้องโทรเช็คก็ถามเนาะกับมันยั่งกับวานไปเนาะว่ายั่งกะโทรเช็คก็ถามเนาะมันยั่งกะหาไม่กับวานไปเนาะ
ค่ะ
เนาะ เราก็ขายกล้วยนะ โอ้มันดีท้ายเด็ดเท่านี้พี่น้องควายคือมันฝนมันจืด จืดไหม ควายขึ้นรถแล้ว พี่น้องเพิ่นเดียวควายขึ้นรถอ๋อแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับสนามควาย จิบควาย